ผู้ไทยแวงมาพบ ทีมงานนี่เคยจากเก่านี่อยู่ซื่อเลยนี่
ครับผมครับ
อยู่ที่ว่าการเนาะแต่เก่าเนาะ
ครับ อยู่ที่ราชการนะอืมอืมไม่
เดี๋ยวนี้เกษียณแล้วมันบ่
เกษียณแล้วแต่ก่อนนะครับรถนายอำเภอเด้
บ่ ขับรถในคืนไหนเพื่อเนาะ
อืมจนเกษียณไง
เออเกษียณแล้วอันจักปีเกษียณมานี่
อืมไม่ ไม่เกษียณมานี่ก็ห้าปีกว่าได้
<laughs> ปีกว่าแล้วบ่
อืมแมน
สุขภาพได้ไปเลย
สุขภาพก็อ่อนแน่แข็งแน่
โอ้เด็ก
นุ้ยแมนเว้ย
เออเอาเอาแข่งตลอดแม่ยังอ่อน
ไม่มันแข็งตลอดก็
แข่งตลอดเออ
ไม่เหมือนแต่ไม้ลมไม้เสียบลูกชิ้นเราแล้ว
แมนบอกไม่เทียบลูกชิ้นมาแสดงแล้วมันนี่ นะเอาเพียมาแสดง
อะไร
เอาเอากระยาปีเอา
ระยะปีไหนเนี่ย
กระยาพินหรือมาเอาห้องวันนี้เลย
พินแค่นก็ได้
ฮะแค่ไหนบ่
พินก็ได้เอาก็ได้
อันนี้อันนี้อันนี้ ทีมงานเพิ่นเอา
ทีมงานนะ
พินเนี่ยมามาดีดได้นี่เนี่ย
แค่นก็ได้
แข่งก็ได้เป้าเป็นบ่แข่ง เอาเอาเชื่อเชื่อแข่งมา โอ้ย เอาเอาเอาจักดังเนี่ยแข่ง
ตั้งนึงก่อน ตั้งนึงเนาะ
ได้ได้แข่งพร้อมได้ดิเนี่ยเอาเอาเอาแล้วอันนั่นเด้อ
อืม
ลำเพิ่นนะ
ไม่รับเพื่อนไปได้เลย
มีได้เอาเพลงแล้ว
เอาพี่ต้องมาเหยาเด้
เอาหมดเอาเอา แน่ โอ้ย เต็มที่เลยคนผู้ไทยเฮาเนาะ เฮ้ยเฮียเฮียอะไร โอ้ยอ่า อ่าเป็นป้าชาวบ้านนี่นี่เก่งเนาะเก่งเอาขอพูดหลายๆโอ้สุดยอดเลยนี่เนาะ
ครับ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 
เอา เฮ้ยแข็งเฮ้ยแข็งแรงเด้อ
พวกพวกเดียวเนาะ แข็งแรงแข็งตลอดเลย
เออ แข็งตลอดนี่อย่าเฮินอย่าเฮินลบดิ
ไม่มีลบแล้วมีแต่สู้กับสู้เลย
ต้องแข่งตลอดนั่นแหละเออเอาแค่นี้เนาะ
ครับผมครับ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 
ครับขอบคุณหลายๆครับเอาแค่นี้ครับ